อิหร่านปลอดภัยไหม มีสงครามไหม น่ากลัวไหม นี่คงเป็นคำถามในหัวของใครหลายๆ คนที่ผุดขึ้นมาเมื่อพูดถึงประเทศนี้ วันนี้ The Wild Chronicles จะพาไปตีแผ่การท่องเที่ยวอิหร่านภายใน เจ็ด ข้อแบบตรงไปตรงมาให้แก่นักท่องเที่ยว นำเสนอตามข้อมูลและประสบการณ์การท่องเที่ยวอิหร่านมาอย่างยาวนาน จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ คำถามแรกที่ทุกคนจะสงสัยว่าไปอิหร่านจะต้องเจอสงครามขีปนาวุธแน่นอนใช่หรือไม่ คำตอบคือไม่จริงครับ แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเจอสถานการณ์สงครามในอิหร่าน เนื่องจากการยิงขีปนาวุธจากอเมริกาโจมตีใส่กองทัพอิหร่านไม่ได้เกิดขึ้นในอิหร่าน แต่มันกลับเกิดขึ้นในประเทศอื่น ที่อิหร่านเข้าไปแผ่อิทธิพลไว้ ปัจจุบันสงครามระหว่างอิหร่านและอเมริกาอยู่ในลักษณะของสงครามตัวแทนหรือ proxy war ซึ่งเป็นความขัดแย้งที่ต่างฝ่ายต่างไม่บุกโจมตีกันโดยตรง แต่เลือกใช้ประเทศที่สามเป็นสมรภูมิ โดยทั้งสองฝ่ายสนับสนุนพันธมิตรของตนในการต่อสู้กับคู่แข่ง นอกจากนั้นการขู่และยิงกันมักทำเพื่อสู้รบแบบจิตวิทยา ที่อเมริกาขู่ยิงอิหร่าน อิหร่านก็ประกาศพร้อมโต้กลับทันที หรือกล่าวง่ายๆว่ามันคือการดึงเชิงขู่กันไปมา แล้วไปยิงกันที่ประเทศอื่น เช่นในซีเรีย เลบานอน และจอร์แดน นอกจากนี้สถานที่ท่องเที่ยวเส้นทางหลักของอิหร่าน ไม่ได้เป็นจุดเสี่ยงของการปะทะกันเลยครับ การไปเที่ยวอิหร่านจึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เลย เหมือนที่เราไปเที่ยวอเมริกาก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย อิหร่านไม่ปลอดภัย มีการฉกชิงวิ่งราวมาก ไม่เป็นความจริงครับ อิหร่านเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยเป็นอย่างมาก ส่วนหนึ่งมาจากการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ส่งผลให้มีอัตราการก่อเกิดอาชญากรรมต่ำ เราสามารถเดินไปบนถนนได้อย่างสบายใจ และไม่รู้สึกถึงการคุกคามจากคนในพื้นที่ ซึ่งมันเป็นแบบนี้ในทุกเมืองของอิหร่าน มีกรณีตัวอย่างจากบทความของคุณเตียโกและเฟอร์นันดาจาก Monday Feelings ที่พวกเขาบอกเล่าประสบการณ์การอาศัยอยู่ในอิหร่านหนึ่งเดือนเต็มไว้อย่างน่าสนใจว่า อิหร่านเป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดที่เราเคยไปมา เราเดินเล่นในตอนกลางคืนและไม่เคยมีปัญหาใดๆเลย นอกจากนี้เรายังใช้โทรศัพท์มือถือขณะอยู่บนรถขนส่งสาธารณะ เรารู้ว่าประเทศในยุโรปส่วนใหญ่สิ่งนี้อาจฟังดูไร้สาระ แต่คุณไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้จริงๆในเซาเปาโล รัฐบาลอิหร่านอยู่เหนือทุกสิ่ง หากคุณโดนจับจะกลับประเทศไม่ได้จริงหรือไม่ คำตอบคือจริง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด รัฐบาลอิหร่านเป็นรัฐบาลที่มีการปกครองแบบกึ่งเผด็จการ โดยผู้นำศาสนามาตั้งแต่ครั้งการปฏิวัติอิสลามเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อย่างไรก็ตาม มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะโดนจับ หากไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย กรณีตัวอย่างของชาวต่างชาติที่เคยโดนจับคือ พวกเขาทำเรื่องผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงโดยไม่ได้ฟังคำเตือน อย่างการบินโดรนเหนือสถานที่ทางการทหาร หรือการลักลอบเข้าอิหร่านทางชายแดนโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งการทำผิดขั้นนี้ย่อมทำให้ถูกจับไม่ว่าอยู่ในประเทศใด แต่จากประสบการณ์ท่องเที่ยวของ The Wild Chronicle กฎนี้ไม่ได้เข้มงวด ตำรวจท้องถิ่นจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่โดยการเตือนพวกคุณอย่างสุภาพ พอคุณทำตาม ตำรวจจะขอบคุณและจากไป ซึ่งถ้าคุณทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และทำตัวตามปกติ ก็รับรองสบายใจได้ทุกอย่างครับ อิหร่านเป็นแหล่งซ่องสุมผู้ก่อการร้าย คำตอบคือไม่จริงครับ ยุคปัจจุบันเวลาพูดถึงผู้ก่อการร้าย มักจะหมายถึงกลุ่มก่อการร้ายที่มีอุดมการณ์ซาลาฟีญิฮัดสากล เช่น อัลเคดาหรือไอซิส อีกความหมายเป็นคำเหยียดทางการเมือง ใช้ขยายรัฐบาลหรือกลุ่มการเมืองที่เราไม่ชอบ แน่นอนว่าอิหร่านถูกเรียกจากหลายฝ่ายว่าเป็นประเทศผู้ก่อการร้าย แต่รัฐบาลหลายชาติเช่น อิสราเอล จีน รัสเซีย อเมริกา รวมไปถึงไทยก็มีคนที่ถูกเรียกว่าผู้ก่อการร้าย ทั้งนี้เพราะการมีศัตรูทางการเมืองนั้นเป็นเรื่องปกติ อิหร่านเองยังมีความขัดแย้งกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายไอซิสและอัลเคดาอย่างรุนแรง เพราะอิหร่านนับถืออิสลามนิกายชีอะห์ แต่กลุ่มก่อการร้ายนั้นเป็นกลุ่มซุนนีหัวรุนแรง อิหร่านจึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายในแนวทางซาลาฟีเลย อิหร่านเป็นคนอาหรับหัวรุนแรง คำตอบคือไม่จริง มันเป็นอะไรที่น่าเห็นใจอย่างมากกับข้อกล่าวหาแบบนี้ เพราะพวกเขาไม่ใช่คนอาหรับ แต่พวกเขาเป็นคนเปอร์เซีย ซึ่งมีรากฐานมาจากอารยธรรมเปอร์เซียอันแสนยิ่งใหญ่นานนับพันปี จักรวรรดิเปอร์เซียเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นอกจากนั้น อิหร่านถูกยึดครองโดยผู้ปกครองชาวอาหรับในศตวรรษที่เจ็ด ชาวอาหรับรับวัฒนธรรมของอิหร่านไปเผยแพร่แก่ชาวโลก พูดง่ายๆ อะไรที่เรามองว่าแขกนั้นมักมีความเกี่ยวข้องกับอิหร่าน เช่น รูปซุ้มเปอร์เซีย การจัดสวน อาหาร เครื่องหอม และเครื่องนุ่งห่ม ด้วยเหตุนี้ อิหร่านจึงมีความภาคภูมิใจต่อวัฒนธรรมและความเป็นเปอร์เซียของตัวเองมาก นอกจากนี้พวกเขายังนับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์ ซึ่งแตกต่างกับคนอาหรับที่นับถือนิกายซุนนี คนอิหร่านน่ากลัว ปิดกั้นตัวเอง ไร้ความเป็นมิตร คำตอบคือไม่จริงครับ คิดผิดถนัดเลย คนอิหร่านถือเป็นหนึ่งในชาติที่มีความเป็นมิตรสูงติดอันดับต้นๆของโลกอย่างแน่นอน พวกเขามักมีความจิตใจดี ใจกว้าง อัธยาศัยดี และพร้อมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยว คนส่วนใหญ่หัวสมัยใหม่ พวกเขามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมให้คนทั่วโลกได้รับรู้ ซึ่งมันสร้างความประทับใจให้แก่แขกผู้มาเยือนได้เสมอ พวกเขาต้อนรับแขกด้วยความเอื้อเฟื้อเป็นมิตร และอีกหนึ่งท่านที่ไปเยือนอิหร่าน อย่างคุณกุลจิลาภวสันต์ได้เล่าว่า คือผู้คนเป็นมิตร น่าเอ็นดู เขารู้ตัวว่าคนทั้งโลกมองประเทศเขาไม่ปลอดภัย มองว่าพวกเขาน่ากลัว จากการสื่อสารที่บิดเบือนผ่านทางข่าวโลกเสรี ดังนั้นพอเห็นนักท่องเที่ยวมาบ้านเขา เขาก็ซาบซึ้งตื้นตันใจ หลายคนเดินมาขอบคุณที่ฉันมาเที่ยว ที่เปิดใจ แบบเดินมาขอจับมือ ขอกอด ขอถ่ายรูป แม้แต่คนอเมริกาที่เปรียบเสมือนขั้วตรงข้ามทางการเมืองของพวกเขา พวกเขาก็ยังให้การต้อนรับแบบคนพิเศษ อย่างกรณีคุณแจ็คกี้เจ้าของบล็อกเกอร์ โบฮีเมียนวากาบอนดังนี้ ฉันรู้สึกปลอดภัยมากขณะเดินทางในอิหร่าน มากกว่าสถานที่ส่วนใหญ่ในโลก การได้พบกับนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันในอิหร่าน พวกเขาจะรู้สึกทึ่งและเหมือนได้รับเกียรติ พวกเขามีความจริงใจ และมีอัธยาศัยที่ดี อีกทั้งผู้ชายจะไม่ก้าวร้าวทางร่างกายหรือทางวาจา ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ ไม่เพียงแค่นั้น เธอยังเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันไปเยือนอิหร่านอีกด้วย ดังที่ว่าฉันยินดีและท้าทายให้คุณไปเยือนอิหร่าน หลายๆคนที่เคยไปเยือนกลับมาพูดแต่สิ่งดีๆเกี่ยวกับอิหร่าน มันมีแง่มุมอีกมากมายที่เป็นเหตุผลให้ควรไปเยี่ยมชมอิหร่านสักครั้ง วีซ่าอิหร่านทำยากและไปอิหร่านแล้วจะไปสหรัฐไม่ได้ คำตอบคือไม่จริงครับ วีซ่าอิหร่านทำง่ายมาก สามารถทำเสร็จได้ในเวลา สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือน วีซ่าอิหร่านไม่มีการประทับตาลงหน้าพาสปอร์ต จึงไม่มีการสืบค้นข้ามประเทศ สำหรับความเชื่อที่ว่าทำวีซ่าอิหร่านแล้วไปอเมริกายากนั้น มาจากเมื่อก่อนอิหร่านยังมีการประทับตาลงหน้าหนังสือเดินทาง และการทำวีซ่าอเมริกามี สอง แบบคือแบบยาวกับแบบสั้น ถ้าเราเป็นคนจากประเทศที่เจริญ หรือประเทศที่อเมริกาอนุมัติ เราจะทำวีซ่าแบบสั้น แต่ถ้าเรามีสิทธิ์ทำวีซ่าแบบสั้นแล้วเคยไปอิหร่าน เราจะถูกปัดไปทำวีซ่าแบบยาว ซึ่งสำหรับคนไทยยังไงเราเป็นแบบยาวอยู่แล้ว จึงไม่มีผล และอย่างที่บอกว่าหลังจากโควิดมา อิหร่านไม่ประทับตาลงพาสปอร์ตอีกแล้ว ดังนั้นการไปอิหร่านยิ่งไม่มีผลใดๆ กับการขอวีซ่าไปอเมริกา สบายใจได้ครับสำหรับคนที่ต้องการไปเที่ยวทั้งสองประเทศ ดังที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่าคนอิหร่านเป็นมิตรอย่างมาก พวกเขาพร้อมให้การต้อนรับและตื่นเต้นอย่างมากที่จะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติไปเยือนประเทศของพวกเขา เรื่องนี้เป็นเรื่องสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น หากผู้ฟังมีโอกาสอยากให้ลองมาดูที่นี่ด้วยตนเองครับ ในช่วงสุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง The Wild Chronicle ของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง สวัสดีครับ